And most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม
Time is of the essence, the blood running through our core.
มาต่อครับผม เ มื่อกี้ ผมปิด stream ไปแป๊บนึงนะครับผม
Best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll say
เดี๋ยวนี้เสื้อกีฬาเขา มีขายไหม น่าจะไม่มีเขาน่าจะเอาชุดกีฬาออกแล้วนะ
eternal.
ไม่มีจริงด้วย ชุดกีฬา เดี๋ยวเขาก็เอามาขายอีกผมว่า นี่
Eternal.
เสื้อตัวนี้โคตรเท่299เชียใส่ถุงมักมาเดี๋ยว test ฝีมือกันเมื่อกี้ test ฝีมือไปไม่น่ารอดนะครับ
Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life comes around. Just keep your faith and search for the fountain. Time is of the essence, the blood running through our core.
มาครับเอา ปืน
Best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll say eternal.
Desert กับลูกซอง เก็บ Desert กับลูกซองกัน เอายังไม่ทันเล่นนะครับผม บอกเลย Desert โคตรคม โคตรคม คมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่โดน โอ้ลาไม่ขึ้นเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห โดนยิงหัวเฉย มาดิ มาดิ ไม่โดนเพื่อนๆโอ้โห คนอย่างเยอะนะครับผม สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วย เมื่อกี้เลยหัวไปนิดนึงนะเลยหัวไปนิดนึงนะ เลยหัวไปนิดนึงนะ เลยหัวไป <laughs> โอ้โห เอาเรียบร้อยโดนยิงเรียบร้อย มาดิ หรือว่าผมลากแรงเกินน่าจะใช่นะครับผม ลากเบาๆดูมา โอ้โหลูกโซ่ ยังไม่ถนัดนะครับผม ลากขึ้นอ่ะ
You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries as
เป็นไงล่ะหัวหนึ่ง โอ้เกือบโดน จนกว่าจะยิงหัวได้แต่ละตัว นี่ ยืนนิ่งเท่ากับตาย มาดิมาดิ เลือก โอ้โหลูดเอาเลย
I know I'm not easy, I try to out your mind.
นี่ลูกซองมา
But baby, you're still mine. And
อยากดวลปืนนะครับ
no matter what we do, and even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow.
โอ้ยมันวิ่งมา เขาดวลปืนเข้าไปเลยดวลมา
And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it.
เรียบร้อยเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เลยหัวลากแรงเกิน นี่เน้นๆ นี่เน้นๆ เอา ตายเลยครับผม โอ้โหโดนหมัด ว่าจะดวลหมัดสักหน่อย ผมบ่กล้ามาอยู่นี่วะ
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie.
ตัวเน้นๆนะครับท่านผู้ชม
'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will,
นี่ หัว
but then you don't.
เอาโอ้โห
That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by.
เอาตัวนี้เอา
I just wanna be happy, happy tonight.
ผมผิวแต่ว่าผมไม่คมนะครับ นี่ หัวเฉย มาดิ
Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a.
มาดิ
But every time we say goodbye,
โอ้โหโยนยิงหัวเลยครับ
we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show.
มาตัวแล้ว
You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know.
เมาเรื่องไม่ค่อยไปนะครับ
Turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight.
ยิ่งเล่นมันไม่เก่ง นี่ นี่ โอ้โห กี่สองตัวติด มาเริ่มมาละ
Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie.
โอ้ โห
I just wanna be happy.
เกือบ หัว นี่หัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
You gotta notice, yeah, I'm falling in love.
ตัวเน้นๆ ตัวเน้นๆ ไม่เน้นหัว เน้นยิงตัว โอ้โห เยอะแยะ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  เลื่อนด้วยตัวเองเอาเข้าไป ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลูกซองอัดตัว นี่อย่าไปยิงโดนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มา พร้อมบวก เอา เกิดมาตายเลย เกิดมาตายเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ย นี่หัวเน้นๆยิ่งกว่าโปรยิ่งกว่าโปร ยิ่งกว่าโปรอีก โอ้ยนี่คือจะดวลแต่หมัดเว้ย นี่อย่างดวลมันก็มาเอา เยอะเกินนะครับท่านผู้ชม ตายแล้วยังไม่ทันตั้งตัวทำอะไรเลย มา นั่งดีๆแล้ว มาเริ่มดิ โอ้โหลากไม่ขึ้น ลากไม่ขึ้นเฉย นี่หัวเน้นๆไม่อยากจะโม้น้องๆหัวเน้นๆ หัวเน้นๆ ขอหัวขอหัว ขอหัว หัวผมเน้น ขอหัวก็หัวผมไม่อยากจะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยเล่นทีเลยนะ มาดิมาดิโผล่มาโผล่มาเท่ากับแตก ปุ๊บ สแนปยิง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  ดูดู เอา ตัวไปหนึ่งดอกแล้วก็อัดหัว แล้วก็อัด ลมแล้วก็อัดลม <laughs> อัดลมก็มา มาดิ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  อย่าห้าวอย่าห้าวมาดิมาดิยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงอะไรก็ไม่รู้ ยิงอะไรก็ไม่รู้อย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง โอ้โห ตัวเต็มๆ นี่หัว หัวสองโอ้โหมา ด้านข้างนะครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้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  ออกเลยออกเลย เริ่มไม่ไหว รอบนี้ผมไม่ได้สุ่มเอา อันนี้เลยนะครับผม สกาเมกาโลดอนเลย ไม่ได้สุ่มมาเลย ผมสุ่มไป9เพชรได้อันนี้แหละ ไม่ใช่9เพชร สุ่มไป3ครั้งได้อันนี้แหละ นี่ผมสุ่มไปโอ้โหได้19อันนี้ หมดวันไหนวะ อีกเหลืออีก9วัน เกม community เอาเกมเต็มเสียง ไม่เกมคนสักหน่อย เดี๋ยวผมลองแอคโซนฟรีสไตล์นะครับผม เราไม่แอค หาเล่นใส่ชุดบอท ใส่ชุดบอทลองดู ขอเล่นกับเกมอื่นเลย สวัสดีครับ โดโล
เรียนบอกครับ
You're driving me crazy.
เชิญคุณนะครับผม เอาใครเชิญมา เดี๋ยวลองใส่ชุดนี้เข้าโซนปิดตายดูนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> ใส่ชุดเทพนะครับ ชุดเทพเลย ดูจากชุดเทพ <laughs> ไปซะด้วยครับผม เอา ผมเล่นโหมดอะไรวะ ผมกดเข้าโซนสีตายไม่ใช่เลย หรือว่ายังไง ได้ลงแรงหรือเปล่าลืมดูเมื่อกี้ เอาลงแรงเฉย พยายามกดออก <laughs> พยายามกดออก โอ้โห ไม่เป็นไรครับ กดออกมันลบเท่าไหร่ เดี๋ยวดู -20ครับ ถ้าออก-20เลยวะ ก็ มาแอคโซนตายนะครับผม นี่ไม่ได้แอคไม่ได้แอคนะ มาดูปฏิกิริยาเมื่อใส่ชุดบอทแต่ว่าหมัดไฟ เงียบกริบครับไม่มีใครมายงมาย่อเลย เอาอยู่มีคนมาย่อเฉย <laughs> มีคนมาย่อเฉยหรือเปล่าหรือยังไงโอ้ไม่ใช่วะเขาไม่ได้ย่อให้เราอะ เราก็ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่นะ เอา เย้นี่คน เดี๋ยวเราลองหมัดไฟไปหนึ่งทีดู ไหนละหมัดไฟเรา ไหนละหมัดไฟเราอ่ะ เอาทำไมเขา ไม่อยากจะโชว์หมัดไฟเท่าไหร่นะเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ ถ่ายเขาเห็นไม่ชัด นี่ นี่นี่ โอ้ไม่มีใครสนใจเลย นี่นี่นี่ ขอมาเดียวเช ขอมาเดียว ขอมาเดียว 1-1เปล่า ดูดูดูทำท่าตามครับผม นี่ หัวเราะเข้ามา ไม่มีบัตรช้า ห้องนี้คนน้อยนะครับผม เดี๋ยวลองไปห้องใหม่ดู เขามาด้วยกันนะครับผม 3 คนนั้น
Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling.
ครับ
The cityscape
เดี๋ยวรอคนเข้ามาเพิ่มก่อน
my photos, where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
ห้องนี้ก็คนน้อย รอหมัดไฟไปหนึ่งที
Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights.
นี่หมัดไฟไปหนึ่งที หมัดไฟไปหนึ่งที นี่
Stockholm lights.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนไม่ค่อยเยอะเลยในโซนฟรีสไตล์ตรงนี้ ตอนนี้ก็ขอจบ stream ไว้เพียงแค่นี้ครับผม ไม่ค่อยได้มาเล่นอะไรเท่าไหร่นะครับผม แต่ผมก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆอยู่นะครับผม อาจจะเป็นไฮไลท์หรือว่า เกียนคนอะไรพวกนี้นะครับ รอรับชมได้เลย แต่ว่า อาทิตย์นี้น่าจะไม่ได้ลงคลิปนะผม น่าจะได้ลงคลิปเป็น อาทิตย์หน้า วันเสาร์หน้า วันเสาร์นี้ไม่ได้ลงหรือเปล่า stream วันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ บ๊ายบาย กดติดตามด้วย Subscribe ด้วย